สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูอาการที่ สตาร์ทไม่ติดนะครับไม่ถึงแบบ เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ไฟไม่มาจากหน้าปัดนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ดูนะครับ อันนี้เราก็ใส่กุญแจนะครับ แล้วก็ลองบิดกุญแจนะ นี่ก็ติดได้ครับ ก็มีปัญหานะครับ สตาร์ทก็ไม่ติดนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับ เช็คเรื่องขั้วแบตอีกครับ เพราะว่า เราต้องเช็คขั้วแบตว่ามันแน่นไหมหรือว่ามันไม่ได้แน่นนะครับ อันนี้ก็ขั้วแบตรวมนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าไฟมันก็ไม่มาจากหน้าปัดนะครับ อันนี้เราต้องเช็คนะ น่าจะเป็นขั้วแบตรวมนะครับ เนื่องจากขั้วแบต ไม่รวมแล้วก็ไฟก็ไม่ได้มาจากหน้าปัดนะมาดูเลยครับ มา
ใช้เอาก็ได้
มาดูนะครับว่าไฟมาไหมนะครับ มาไหมครับ ไฟก็มานะครับ สตาร์ทนะครับ เราต้องรู้จักการเช็ครถเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรว่าแบตรั่วไหมยังไงนะครับ เช็คด้วยตนเองถ้าเราเป็นช่าง นี่ก็สตาร์ทติดนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ หน้าเครื่องก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้นะครับ เครื่องก็สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เช็ค หม้อน้ำนะครับมีอะไรไหมครับ ไม่มี คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะเพราะว่าระบบไฟมันไม่มาจากหน้าปัดเราก็มาเช็คว่าไฟอ่ะ มันมันมีอะไรขาดไหมฟิวขาดไหมหรือว่ามันไม่มีก็เช็คจากขั้วแบตก่อนนะครับเช็คขั้วแบตหรือว่าเช็ค เช็คฟิวได้นะครับก็ความรู้นี้ก็ฝากไว้